พอลจอร์จเผยมีภาวะซึมเศร้าหลังถูกรุมด่าเยอะ แต่ขอขอบคุณทีมที่ช่วยให้เขากลับมาได้ ด้านลูก้ารู้สึกไม่พอใจที่มาคัสมอริสมาเหยียบข้อเท้า แต่ยังโอเคที่โดนด่าว่าไอเด็กขาว และข่าวเล็กๆน้อยๆในวันนี้ ยานิส อันเตโตคัมโปได้รับรางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปี สาวกบาสเกตบอลห้ามพลาดเสื้อยืดลายเลบรอนนอส ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งฟรี สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่เพจ Hoop Life สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ในที่สุดครับพอลจอร์จเนี่ยก็สามารถเรียกฟอร์มของตัวเองกลับคืนมาจนได้นะครับ หลังจากที่เล่นเหงามานานถึง สาม เกมครับโดยในเกมที่ สอง เกมที่ สาม และเกมที่ สี่ ครับ อย่างที่ทุกคนรู้ดีครับพอลจอร์จยิงรวมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ลูก แต่ลงเพียงแค่ สิบ ลูกเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นสาเหตุครับที่ทำให้เขาเนี่ยโดนโซเชียลครับโอ้ยด่าลุมด่านู่นนี่นั่นก็คือพวกคุณคุณนี่แหละทำไมนิสัยไม่ดีเลยชอบไปล้อชอบไปบูลลี่พอลจอร์จผมแล้วไม่ชอบเลยเว้ยนิสัยไม่ดีปัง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 ไม่เล่นด้วยแล้ว นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยเป็นสาเหตุครับที่ทำให้ก่อนการแข่งขันในเกมที่ ห้า นะครับทั้งทีม แอล เอ Clippers เนี่ยก็เลยบอกพอลจอร์จว่าไม่ต้องไปดูโซเชียลครับคือแบบไม่ให้ดูเลยนะ พวกคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาด่าเขาอะไรแบบเนี้ยเพื่อจะได้เป็นการดีท็อกจิตใจครับไม่ให้เอาสิ่งร้ายๆเนี่ยมันเข้ามาให้รกสมอง และผลลัพธ์ที่ออกมานะครับมันก็ดีเกินคาดซะด้วยครับเพราะว่าพอลจอร์จเนี่ยสามารถทำได้ถึง สามสิบห้า แต้มครับยิงไปทั้งหมด สิบแปด ครั้งลงไปถึง สิบสอง ซึ่งตรงนี้แหละครับก็เป็นสาเหตุหลักครับที่ทำให้ทีม แอล เอ Clippers เนี่ยนำห่างทีม Dallas Mavericks ตั้งแต่ช่วง quarter แรกยันจบเกมเลยครับแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับโดยหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยพอลจอร์จได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตัวเขาเนี่ยได้มองข้ามเรื่องของสภาพจิตใจไปครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแบบว่ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่นะตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าโอ้ที่เล่นไม่ดีเนี่ยอาจจะเพราะว่ามีอาการเจ็บหัวไหล่ที่มันแบบว่ามารบกวนอยู่ แล้วก็อาจจะเพราะว่าแบบเออทุกคนมันก็ไม่สามารถเล่นได้ดีทุกเกมหรอก ซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่รู้ตัวเว้ยแต่พอมาเกม สอง เกม สาม เกม สี่ โดยเฉพาะเกมที่ สาม กับเกมที่ สี่ เนี่ยเขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วครับว่าตัวเองเนี่ยมีสภาวะแห่งความเครียดแล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าแอบมีสภาวะซึมเศร้าเล็กๆครับโดยตรงนี้นะครับได้มีการพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับสภาพจิตใจของนักกีฬาด้วยครับว่าปกติแล้วเนี่ยในช่วงเพลย์ออฟนะครับเป็นการแข่งขันที่เครียดมากๆ นักกีฬาเนี่ยเวลาแข่งเสร็จก็จะกลับไปหาครอบครัวไปเจอคนที่สนิทเพื่อที่จะระบายอารมณ์ หรือแม้แต่หาทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับเพื่อที่จะ reset สมองของตัวเองครับไม่ให้มันเครียดมากเกินไป แต่พอเข้ามาแข่งใน bubble league แบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถเจอครอบครัวของตัวเองได้ มีอย่างมากก็แค่เพื่อนร่วมทีมแล้วก็นักกีฬาคนอื่นๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะทดแทนกันไม่ได้ครับอย่างบางทีมบางคนเนี่ยโอเค อาจจะเล่นด้วยกันมานานก็คงสนิทกันมาก คงจะสามารถพูดกันได้ แต่กับพอลจอร์จที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีม แอล เอ Clipper แบบนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องยากสำหรับเขาหน่อยครับที่ไม่มีคนสนิทเลยที่จะมาคอยคุยด้วยเอ้าอะไรคาวายไม่เห็นเป็นไรเลยไอสัตว์นั่นมันหุ่นยนต์ และด้วยความที่พอลจอร์จเนี่ยโดนสื่อต่างๆ รวมไปถึงแฟนบาสมากมายนะครับมาคอมเมนต์ด่าเขานู่นนี่นะมึงเล่นห่วยป้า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 เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีชาลส์บาร์กลีย์ที่ออกมาล้อเลียนเขาถึงประเด็นเพย์ออฟพีอีก มันก็เลยยิ่งทำให้จิตใจของพอลจอร์จเนี่ยย่ำแย่เข้าไปอีกครับ อันนี้กำพลไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าพอลจอร์จฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง แต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ ทางด้านของ แอล เอ Clipper เองก็เหมือนจะรู้ปัญหานี้ดีแล้วก็อู้ทุกคนเนี่ยเข้ามาหาพอจอแล้วก็ปลอบอุ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้ยโอ้ยไม่ร้องนะจ๊ะพอจอจ๋าซึ่งตรงนี้นะครับพอจอร์จก็ได้ออกมาขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โค้ชด็อกริเวอร์นะครับที่หลังจากจบเกมที่ สี่ นะที่ฟอร์มเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเล่นแย่มากๆเลย เพื่อนร่วมทีมทุกคนถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะแบบว่าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ก็เข้ามาหาเขาครับแล้วก็พูดไล่ทีละคนเลยนะว่าเอ้ยนายไม่เป็นไรนายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดนู่นนี่นั่นโดยเฉพาะกับโค้ชด็อกริเวอร์ครับที่ว่ากันว่าคุยกันเป็นชั่วโมงเลยนะเพื่อให้สภาพจิตใจของพอจอร์จเนี่ยมันกลับดีขึ้นมาได้ แต่ว่าโค้ชด็อกริเวอร์พูดว่าอะไรตรงนี้เนี่ยไม่มีใครทราบถึงรายละเอียดนะครับแต่ตรงนี้จากที่ผมเดานะครับน่าจะเปลี่ยนวิธีการพูดแหละครับจากปกติที่แบบเฮ้ยพอจอร์จพอจอร์จพูดเสียงแหบๆสไตล์โค้ชด็อกริเวอร์
Doc Rivers.
Yeah, you know, you know, with the Clippers, I mean, you know, we, we got to get guys.
เฮ้ยพอจอร์จพอโอ้ยเฮียเป็นโค้ชด็อกริเวอร์นี่มันยากเหมือนกันนะอ่ะจากเดิมที่พูดว่าเฮ้ยพอจอร์จพอจอร์จชูดีๆดิวะไอสัตว์ก็น่าจะเปลี่ยนมาเป็นประมาณว่าเฮ้ยพอจอร์จพอจอร์จชูดีๆดิวะไอสัตว์ด้วยวิธีการพูดของโค้ชด็อกริเวอร์แบบนี้นี่แหละครับก็เลยทำให้พอจอร์จนะฮะมีกำลังใจครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวณตรงนี้ครับมีเพื่อนร่วมทีมคอยให้กำลังใจอยู่ก็เลยเรียกฟอร์มของตัวเองกลับคืนมาได้ครับทีนี้เรามาพูดถึงฝั่งของผู้แพ้กันหน่อยดีกว่านะครับกับลูก้าดอนชิตครับที่ในเกมนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นของลูก้าเนี่ยมันอยู่ตรงที่เขาเนี่ยโดนมาคัสมอริสครับไปเหยียบที่ข้อเท้าซ้าย
This is the moment. I don't know, man. Marcus Morris going right after that.
อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีครับว่าลูก้านี่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายอยู่นะครับแล้วทีนี้พอมาคัสมอริสมาเหยียบแบบนี้เนี่ยคนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมึงจงใจหรือเปล่าว่าไอ้มาคัสมอริสเห็นลูก้าเล่นดีแบบนี้เนี่ยพยายามจะเก็บคนใช่ไหมทำไมต้องเล่นสกปรกแบบนี้ด้วยโอ้โหตรงนี้เนี่ยก็เลยมีคนแบบฉายภาพหลายมุมเลยครับไม่ว่าจะเป็นมุมบนมุมข้างนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะวิเคราะห์ว่ามาคัสมอริสเนี่ยตั้งใจหรือเปล่าซึ่งมาคัสมอริสนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับถึงประเด็นนี้ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจครับแล้วก็เขาเนี่ยเล่นบาสเกตบอลมานานกว่า สิบ ปีด้วยความเคารพตัวเองแล้วก็เคารพผู้เล่นคนอื่นเสมอไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายใครแล้วเกมบาสเกตบอลเนี่ยถึงแม้จะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่เคยดุเดือดถึงขั้นที่จะต้องไปทำร้ายคนอื่นนะครับอย่างไรก็ตามครับพอนักข่าวไปถามลูก้าถึงประเด็นนี้ครับว่าคิดว่ามอริสเนี่ยตั้งใจมาทำร้ายเขาหรือเปล่าลูก้าก็ตอบว่าแน่นอนครับผมคิดว่าเขาตั้งใจมาทำร้ายผมครับแน่นอนครับผมคิดว่าเขาตั้งใจแต่ว่าแต่ละคนก็มีมุมมองความคิดของตัวเองอะนะฮะแต่สำหรับคุณคุณคิดว่ายังไงล่ะช่วยบอกผมทีสำหรับเรื่องของการขอโทษหรือการอธิบายผมคิดว่าคงไม่จำเป็นหรอกครับผมแค่ไม่ต้องการพูดคุยกับเขาอีกตลอดทั้งเกมที่เราแข่งขันกันเขาคอยสาดคำพูดแย่ๆใส่ผมเสมอผมก็เลยไม่อยากจะพูดคุยอะไรกับเขาอีกครับผมแค่อยากจะปล่อยเรื่องนี้ให้มันผ่านไปแล้วก็ move on จากเรื่องนี้ซะ อย่างที่ผมบอกพวกคุณแหละครับว่าทุกคนเนี่ยก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็มีมุมมองของตัวเอง ซึ่งในมุมมองของผมผมแค่คิดว่าเขาตั้งใจเท่านั้นแหละ แต่ยังไงซะผมก็หวังว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันจะเป็นการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจนะ ซึ่งถ้าหากว่าเขาเจตนาที่จะมาทำร้ายผมจริงๆเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่แย่เอามากๆเลยสำหรับลูก้าดอนชิชกับมาคัสมอริสเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยมีเรื่องกันครับเพราะถ้าหากว่าใครจำได้เนี่ยในเกมแรกครับทั้งคู่เองก็มีปากมีเสียงเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าในเกมนั้นเนี่ยเป็นคริสตัปพอร์ซินกิสครับที่เข้ามาแทรกระหว่างกลางซะก่อนแล้วก็โดนไล่ออกจากสนามไป แต่ทว่าในเกมนั้นนะครับหลังจากที่จบเรื่องกันแล้วเนี่ยลูก้ากับมาคัสก็เออเข้ามาคุยกันแบบดีๆนะแล้วสุดท้ายหลังจากจบเกมนะครับมาคัสมอริสก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าคริสตัปพอร์ซินกิสเนี่ยไม่สมควรที่จะถูกไล่ออกจากสนามในเกมนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ แต่สำหรับลูก้าแล้วมาคัสมอริสไม่ใช่แค่โจทย์เดียวที่เขามีในทีม แอล เอ Clipper นะครับ เพราะอีกหนึ่งโจทย์ที่เขามีก็คือมอนเทรสแฮเรลครับ คือถ้าหากว่าย้อนกลับไปในเกมที่ สาม ที่ทั้งคู่เจอกันนะฮะ มันมีจังหวะหนึ่งครับที่มอนเทรสแฮเรลเนี่ยไปเก็บ rebound แล้วก็ทำแต้มใส่หน้าลูก้าได้ แล้วไปด่าลูก้าว่าปืดปืด white boy คือถ้าหากแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าเป็นไงล่ะไอเด็กขาวเวรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Traffic bullies his way in. Man, was that a strong bucket by Montrezl Harrell.
I said in game two that I don't feel that
ไอการที่แบบว่า white boy อะครับมันเป็นเหมือนกับการไปเหยียดสีผิวครับเพียงแต่ว่าคนดำเนี่ยไปเหยียดคนผิวขาว โอ้โหงานนี้ก็เลยเป็นประเด็นเลยครับว่าเฮ้ยแบบนี้นี่มันคือการเหยียดไม่ใช่เหรอแล้วทำไม เอ็น บี เอ ไหนบอกว่าจะกำลังต่อต้านเรื่องการเหยียดสีผิว ถ้าหากว่าลูก้าเป็นคนพูดล่ะ สมมุติว่าลูก้าไปไปไปพูดว่าไอ้ black ไอ้ดำอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างนั้นไม่ยิ่งโดนด่าไปใหญ่เหรอแบบนี้เนี่ยคนดำเหยียดคนขาวได้เหรอวะแล้วทำไมคนขาวเหยียดคนดำไม่ได้ว้าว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 โอ้โหเป็นเรื่องกันใหญ่เลยจ้าทีนี้ อย่างไรก็ตามครับในเกมนั้นยังไม่จบเท่านี้นะครับทางด้านของลูก้ากับมอนเทรสเซเรลครับ play ต่อมาเลยติดต่อจาก play นั้นเลย เหมือนกับว่าขาเนี่ยไปสะดุดกันอุ้ยมอนเทรสเซเรลก็ล้มลงไปลูก้าก็เสียฟาวลูก้าเลยหันมาเฮ้ยมึงอะตัวใหญ่ซะเปล่าเลิก flop ได้แล้วพี่โอ้โหงานนี้มอนเทรสเซเรลก็เลยของขึ้นเลยครับบอกไอ้กูไม่ได้ flop นะเว้ยกูเนี่ยตั้งใจล้มจริงๆอะตกลงมึงตั้งใจล้มใช่ไหม
Arm and he threw Montrezl Harrell to the ground. Now he says stop flopping there. So let's look at this. There's no foul. That is a hit by Luka.
แต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับเพราะว่ามอนเทรสเซเรลเนี่ยเหมือนจะรู้ตัวเองครับว่าตัวเองเนี่ยทำผิดที่ไปด่าลูก้าที่ไปเหยียดสีผิวใส่ลูก้านะก็เลยทำให้ก่อนเริ่มเกมที่สี่เนี่ยเขาก็เลยเดินไปหาลูก้าเพื่อที่จะขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกันครับโดยมอนเทรสเซเรลเนี่ยยังออกมาโพสต์ด้วยนะครับว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีใครบอกให้เขาไปทำเพียงแต่ว่าเขาต้องการที่จะเคลียร์ใจกับลูก้าว่าเฮ้ยจริง ๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรนะแล้วเขาก็นับถือให้ความเคารพลูก้าเช่นกันคือยังให้เกียรติกันอยู่ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็รู้สึกนับถือลูก้ามากที่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นเรื่องของความหัวร้อนที่อยู่ในเกม มันไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยจริง ๆ แล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้แหละครับไม่ใช่แค่มอนเทรสแฮเรลนะครับที่ขอโทษลูก้านะครับตัวลูก้าเองก็ออกมาขอโทษมอนเทรสแฮเรลเหมือนกัน และตัวเขาก็ยังบอกด้วยนะครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเขารู้สึกโอเคกับมันอยู่ครับเพราะรู้ดีว่ามันเป็นแค่เรื่องของอารมณ์ภายในเกมครับ ซึ่งพอมอนเทรสแฮร์เรลเดินเข้ามาขอโทษแบบนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็เลยเหมือนถูก reset กันไปหมดเลยครับและตัวลูก้าเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าตัวเขาเองก็พูดไม่ดีกับมอนเทรสแฮร์เรลในเกมเหมือนกันครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเราทำอะไรพลาดไปแล้วรู้จักขอโทษเนี่ยอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นครับเอาแล้วที่พี่บูลลี่พอจอร์ดอะเมื่อไหร่พี่จะขอโทษผมไม่ได้บูลลี่พอจอร์ดผมบูลลี่คนที่มาคอมเมนต์ใส่ผมนี่แหละอ่ะอันนี้ขอแทรกนิดนึงนะครับว่าเกมในวันนี้เนี่ยลูก้าเองก็ flop เหมือนกันนะครับ
Just out there for you to see.
Yeah, you're a terrible poker player, and I wonder, you know, to himself so he doesn't get a technical.
มันโดน อะไรเมื่อกี้ steal โดนแขนทำไมล้มทั้งตัว
I mean,
<laughs>
ไอ้หนูเจ็บ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการขอโทษเนี่ยเราก็ต้องมานึกถึงคนนี้หน่อยครับกับชาลส์บาร์คลีย์นั่นเองครับที่ก่อนหน้านี้ครับเขาไปบอกว่าทีม แอล เอ เลเกอร์เนี่ยน่าจะโดนทางด้านทีมพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์กวาดเรียบสี่ศูนย์อย่างแน่นอนแต่พอมาในปัจจุบันครับตอนนี้เลเกอร์ขึ้นนำแล้วสามต่อหนึ่งเกมและตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทีมเลเกอร์น่าจะถล่มพอร์ตแลนด์ในเกมที่ห้าได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าในเกมที่ห้าเนี่ยเดเมียนลิลลาร์ดครับไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ในตอนนี้นะครับชาลส์บาร์คลีย์ออกมายอมรับครับว่าเขาเนี่ยวิเคราะห์ผิดพลาดเองครับโดยตัวเขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยยังคงเชียร์พอร์ตแลนด์อยู่นะแล้วก็มีความรู้สึกว่าพอร์ตแลนด์เนี่ยยังใจสู้เต็มที่เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขาผิดไปแล้ว
And they competed. But uh, obviously I was wrong.
Say it again.
I was wrong.
และที่สำคัญนะครับแช็คเนี่ยยังออกมาหักไม้กวาดใส่หน้าชาลส์บาร์คลีย์เพื่อกู้ศักดิ์ศรีให้กับชาวเลเกอร์อีกด้วย
Hey, that's not even a broom. If you break that one, Shaq, you yeah, I tell you, man, that's not even the cheap broom that. Oh!
Oh.